ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีธนู สำหรับชาวราศีธนูคุณดูคลิปนี้ และชาวราศีมิถุน ชาวราศีมีน ชาวราศีกันย์คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% และชาวราศีอื่น เช่น คุณเป็นคนราศีเมษ คุณเป็นคนราศีสิงห์ ถ้าคุณมีดวงดาว เช่นดาวอังคารดาวพุธดาวเสาร์อยู่ในราศีธนูคุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 50% บวกลบ ทีนี้วันที่ผมเห็นสมการคือวันที่ 23 เดือน 11 พฤศจิกายน 2568 คือวันตรงกลาง สามารถเกิดเหตุการณ์ก่อนล่วงหน้าได้ 2 วันถึง 3 วัน และเกิดหลังได้ 2 วันถึง 3 วัน อิทธิพลทั้งหมด 7 วัน ทีนี้เนี่ยสมการนี้ก็คือ ดาวทิพย์คิวปิโดศูนย์ทั้งสี่กับดาวทิพย์อพอลลอนเท่ากับจุดเจ้าตา Ascendant ความหมายจะแปลว่า ผูกพันกับผู้อื่น เนื่องมาจากความสัมพันธ์ทางครอบครัว ศิลปะหรือวิทยาการ การเพิ่มปริมาณขึ้น การขยายตัวของหมู่คณะหนึ่ง หมู่คณะทางศิลปะหรือวิทยาการ ที่แพร่หลายออกไป ชั้นของโรงเรียน ผลสำเร็จทางวิทยาการ อันนี้ผมอ่านทุกประโยคครับจากตำราเยอรมัน ทีนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องงานเรื่องเงินโอกาสที่ดีๆนะครับ ของทุกราศีนะครับ ที่มีอิทธิพล 70% นะครับ ทุกราศีเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณมีจุดเจ้าตาหรือดวงดาวอยู่ในราศีธนูที่ค่าองศาที่ 8 องศา ราศี ที่ค่าองศา ที่ 8 องศานะครับ ราศีธนูนะครับ 22 ลิปดานะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นนะคูณ 100% นะครับ แต่ถ้าเลื่อนมาก็จะเกิดขึ้น 90 80 70% นะครับ ลดหลั่นไปนะครับ ทีนี้เนี่ย จุดที่มาสู่รังสีตรงนี้นะครับ ที่อยู่ที่ค่าองศาที่ 8 องศาราศีธนู 22 ลิบดา อันนี้ก็ได้รับอิทธิพลของ จุดเจ้าตาจันทร์ในราศีกรกฎ อันนี้ก็จะตีความหมายว่า ช่วงนั้นเนี่ย คุณมีโอกาสที่คุณอาจจะได้ของที่คุณถูกใจ กิจกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องของงาน เรื่องของความเป็นบ้าน กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับผู้คน คนหมู่มากหรือว่าคนที่รอบๆข้างตัวคุณ แล้วก็ จุดนี้เนี่ย จุดที่มาสู่รังสีตรงนี้นะครับเขาทำมุมกับ ดาวอังคารกับ ดาวอาทิตย์ ตรงนี้เนี่ยในความหมายเนี่ยในดวงยูเรเนียนเนี่ย สามารถที่จะแปลว่า ครอบครัวหนึ่งหรือหมู่คณะหนึ่งขนาดใหญ่ ประสบความสำเร็จ เป็นที่รู้จักหรือเป็นที่ รับรองในฐานะศิลปินหรือนักวิชาการ ความหมายแบบประมาณว่า เป็นสิ่งที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็มันจะมี อีก ความหมายหนึ่งที่แปลออกมาเนี่ย ก็จะแปลว่า บุรุษ ผู้ประสบความสำเร็จ ในกิจกรรมของเขา มีกิจธุระมาก กิจกรรมทางสันติซึ่งเกี่ยวกับด้านการค้าหรือวิทยาการ บุรุษผู้ประสงค์จะแต่งงาน คือไอ้คำว่าบุรุษเนี่ย มันคืออาทิตย์ คุณเป็นผู้หญิงก็หมายถึงตัวคุณได้ มันไม่ใช่ว่าเอ้ยฉันเป็นผู้หญิงมันไม่ใช่ มันต้องเป็นความหมายผู้ชายมันไม่ใช่ อันนี้คำว่าบุรุษมันมาจากอาทิตย์ อาทิตย์ก็จะหมายถึงตัวเรา คุณเป็นผู้หญิงก็ได้ ไม่เป็นว่าเอ้ยฉันเป็นผู้หญิงมันจะไม่ใช่เรื่องของฉันมันไม่ใช่ อันนี้คือ ผมมาตีความให้คุณ ขยายความให้คุณเข้าใจมากขึ้น อันนี้ว่าจะเป็นแบบเรื่องของความสำเร็จนะ แล้วก็ มาเจอกับตัวนี้ จุดเจ้าตาจันจันเนี่ยก็คือเรื่องของการทำงาน แล้วก็ดาวทิพย์อพอลลอน ความหมายมันก็จะดีนะ มันแปลว่าแบบ ชั่วโมงหลายชั่วโมง การพักผ่อนหย่อนใจ กิจกรรมการแข่งขัน การขยายตัว อันนี้ก็จะมีโอกาสที่จะเป็นเรื่องความสำเร็จ อย่างคำว่าที่ผมอ่านว่า ศิลปะเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าคุณต้องไปวาดรูปต้องไปเกี่ยวกับศิลปะไม่ใช่ มันคล้ายๆกับว่า มีศิลปะในการขาย ศิลปะนี้มันก็จะตีความหมายว่าคือความสำเร็จอะความสำเร็จที่คุณได้รับ เช่นบางคนอาจจะได้เรื่องผลประโยชน์เรื่องของเงินกิจกรรมที่คุณข้องเกี่ยว แล้วก็ อีกอันนึงเนี่ยจุดที่มันสูงสีตรงนี้เนี่ยเขาก็ ทำมุมกับดาวทิพย์คิวปิโดกับ ดาวทิพย์อพอลลอน ตรงนี้เนี่ยมันก็จะตีความหมายแบบ ว่าการเพิ่มขึ้นการขยายตัวของหมู่คณะหนึ่ง แล้วก็ หมู่คณะซึ่งมีผลความสำเร็จทางวิทยาการ ความว่าทางวิทยาการเนี่ย มันก็หมายถึงความคิดของคุณเนี่ยอาจจะแบบอาจจะขายของหรืออาจจะแบบว่า ทำงานแล้วแบบว่า ใช้การวางแผนความคิด แล้วมีการติดต่อแล้วประสบความสำเร็จ สามารถที่จะตีความหมายในลักษณะแบบนี้ได้ อันนี้ก็จะเป็นทิศทางที่บวกที่ดีในเรื่องของงานเรื่องของเงิน ที่ดี70%ทีนี้ถ้าเป็นเรื่องของความรักที่ดี 70% เนี่ย ก็สามารถที่ตีความหมายว่า ช่วงนั้นเนี่ย คุณมีโอกาสที่คุณจะมีกิจกรรมที่คุณ อาจจะได้ ของที่คุณถูกใจในสิ่งที่คุณ ต้องลงมือเช่นอาจจะแบบ มีการพูดคุยกับคนที่คุณคุยอยู่คบอยู่ หรือว่ากิจกรรมที่ มีเรื่องของความพึงพอใจเพราะจันทร์เนี่ยแปลว่าอารมณ์ ติดกับคิวปิโดคิวปิโดก็คือครอบครัว แล้วก็มาโยงกับดาวทิพย์อพอลลอนอพอลลอนนั่นคือ โชคทางการค้าเรื่องความสำเร็จวิทยาการอันนี้ถ้าเป็นเรื่องความรักก็จะตีความหมายว่ากิจกรรมที่คุณอาจจะพึงพอใจเช่น อาจจะแบบได้พูดคุยหรือบางคนอาจจะแบบได้เจอหน้าได้ ไปเที่ยวไปทานข้าวหรือกิจกรรมที่ ทำร่วมกันกับคนที่คุณ พึงพอใจคนที่คุณชอบอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นทิศทางที่บวก ที่ดีเกี่ยวเรื่องความรักที่ดี70%ทีนี้เนี่ยดาวมันจะมี2ด้านเดี๋ยวผมจะมาอธิบายด้านลบ ด้านลบของงานเงินที่มันแย่ๆนะ อันนี้เนี่ย มันจะเจอกับตัวนี้ ดาวอังคารดาวอังคารด้านลบมันก็จะแปลว่ากิจกรรมที่คุณจะต้องเหนื่อย เหนื่อยเกี่ยวกับเรื่องของตัว ของคุณต้องเข้าไปทำเพราะว่าอาทิตย์เนี่ยแปลว่าตัวเรา แปลว่าช่วงนั้นคุณอาจจะทำงานที่มันมากขึ้น หรือคุณต้องเข้าไปแก้ปัญหาที่คุณเองเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้ เช่นอาจจะมีลูกค้าให้คุณมาแก้งานหรือคุณอาจจะแบบว่า ต้อง ทำงานหนักมากขึ้น หรือ เช่น ยกตัวอย่างง่ายๆคุณจะได้เห็นภาพ เหมือนเมื่อก่อนคุณอาจจะแบบว่า ขายของ10ชิ้นได้10,000คิดง่ายๆช่วงนั้นคุณอาจจะเจอได้10,000จริงแต่คุณอาจจะเจอแบบพี่แถมให้หนูสัก3ชิ้นได้ไหมเป็น13ชิ้นอย่างเงี้ย10,000 อะไรลักษณะแบบนี้ที่คุณอาจจะต้องรู้สึกเหนื่อย หรือคุณมีความรู้สึกว่าโดนเอาเปรียบ ทำงานหนักมากขึ้นแต่รายได้เท่าเดิมหรือ ทำงานเท่าเดิมแต่เงินน้อยลงแบบนี้ก็ได้ มันก็เลย ทำให้คุณรู้สึกว่า ไม่ค่อยพอใจต้องทำงานหนัก หรือแบบ รู้สึกว่า มีเรื่องที่คุณไม่สบายใจ อันเนี้ยดาวอังคาร นะอันนี้คืออีกด้านหนึ่ง แล้วก็ จะเป็นเรื่องของความรักก็จะแปลว่าจิตใจ กับคนที่คุณคุยอยู่คบอยู่เนี่ย จันทร์นี้ก็แปลว่าอารมณ์คิวปิโดคือคนในครอบครัวคนที่เรารู้สึกผูกพัน ช่วงนั้นเนี่ยความสำเร็จเนี่ยมันอาจจะแบบ มีปัญหา หรืออาจจะแบบว่า ติดต่อยากหรือเขาอาจจะแบบว่า มีกิจกรรมที่เขาต้องไปทำเรื่องของเขาก็เลยอาจจะทำให้การติดต่อระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมัน จืดจางหรือว่ามันเบาบางลง เราก็เลยอาจจะมีความรู้สึกว่าแบบ เซ็งๆอะไรประมาณนี้ เราก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรไม่ต้องไปโวยวายอะไร คือเฉยๆนิ่งๆ เดี๋ยวดาวช่วงนั้นเนี่ยมันอาจจะมีโครงสร้างที่มันแย่ๆ มันเข้ามาแล้วเดี๋ยว ดาวดีๆที่มันมีโครงสร้างดีๆเนี่ยมันผ่านเข้ามามันก็จะแบบ มีความสัมพันธ์มีรอยยิ้มเสียงหัวเราะเอง อันนี้ก็คือด้านลบ 30% ของความรักที่มันแย่ๆ คราวนี้เนี่ย ใครฟังคลิปนี้ครั้งแรกอาจจะฟังไม่รู้เรื่องฟังหลายรอบสำหรับคนที่สนใจอยากสมัครสมาชิกผมมี2ช่อง ช่องยูเรเนียนรายเดือน100บาทช่อง Uranian Line 80บาท ถ้าคุณเป็นสมาชิก2ช่องคุณก็ add ไลน์มา ผมจะหาจุดเจ้าตาฟรีมูลค่า444บาท แล้วก็คุณจะได้ดูคลิปก่อนอื่นล่วงหน้า30วันขึ้นไป ระหว่างดูคลิปจะไม่มีโฆษณาแล้วก็ คลิปทั้ง2ช่องจะเป็นคนละคลิปจะไม่ตรงกัน แล้วก็คนที่ใช้ iPhone จะไม่เห็นปุ่มสมัครคุณก็ทักมาในไลน์ผมจะหาวิธีสมัครให้ ส่วนคนที่สมัครไม่เป็นคุณก็ทักมาได้ในไลน์ ก็ขอขอบคุณนะครับสมาชิกถ้าไม่มีสมาชิกผมก็คง ไม่ได้มาทำคลิป นี้แน่นอนเพราะว่าอาจจะแบบไม่ค่อยมีเวลา แล้วก็เป็นสมาชิกก็ได้ดูคลิปก่อนอื่นล่วงหน้า30วัน ก็ขอขอบคุณนะครับที่ยังสนับสนุนผมอยู่ อ่ะอันนี้เรามาสรุปคลิปนี้กัน เรามาดู ตรงนี้นะ คิวปิโดเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยเขาติดกับ จุดเจ้าตาจันทร์จันทร์ก็แปลว่าเรื่องของการทำงาน แปลว่าคุณอาจจะทำงาน ร่วมกับคนหมู่มากแล้วก็ คิวปิโดเนี่ยเขาอยู่ในราศีมกรมกรเนี่ยก็คือดาวเสาร์ก็คือ แคปริคอนแพะภูเขากลุ่มดาวแพะทะเลไม่ใช่ราศีมังกร อันนี้ก็จะตีความหมายว่าคุณอาจจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนการโยกย้าย หรือคุณอาจจะทำงานเก่าที่คุณค้างมานานเนี่ยประสบความสำเร็จ ความสำเร็จที่ คนอื่นอาจจะทำไม่ได้แต่คุณทำได้ หรือคุณอาจจะมีสินค้าหรือการบริการบางอย่าง ที่คนก็ต้องมาหาคุณ หรือคุณอาจจะมีทักษะพิเศษประสบการณ์ในการที่คุณแก้ปัญหาอะไรบางอย่างที่มันยากๆ แล้วก็คุณสามารถทำมันได้ออกมาดี ตรงนี้เพราะคิวปิโดเนี่ยมันก็คือเหมือนเปรียบเหมือนดาวศุกร์จันทร์เนี่ยก็คือเรื่องของการทำงานแปลว่าการทำงานออกมาดี แล้วก็เป็นเรื่องความรักก็แปลว่าความรักที่ มีข้อจำกัด คุณอาจจะไปเจอคนที่อายุมากกว่าคุณน้อยกว่าคุณเงี้ย รวยกว่าคุณจนกว่าคุณชายรักชายหญิงรักหญิง หรือว่าคนที่อยู่ห่างไกลแต่เข้าใจกัน นะคิวปิโดติดกับ จุดเจ้าตาจันทร์ แล้วก็คิวปิโดเนี่ยเขาก็มาเจอกับจันทร์แล้วก็เจอกับดาวพุธ ดาวพุธนี่คือเรื่องของเอกสารสัญญาการเจรจา การติดต่อข่าวสาร การติดต่อจะทำให้คุณได้ผลประโยชน์เรื่องของรายได้ผลประโยชน์ เพราะว่าดาวพุธอยู่เรือนตาที่2เรือนตาที่2เนี่ยมันก็คือดาวศุกร์ ดาวศุกร์ในราศีพฤษภก็คือการคัดสรรผลประโยชน์เงิน เรื่องของความรักความสัมพันธ์โอกาสที่ดี คุณอาจจะไปเจอถ้าเป็นความรักคุณอาจจะไปเจอคนที่คุณถูกใจ หรือถ้าเป็นเรื่องของงานคุณอาจจะแบบได้ ผลประโยชน์ หรืออาจจะเป็นเรื่องของรายได้ กิจกรรมที่คุณแบบมีความรู้สึกว่า พึงพอใจ แล้วก็ทำให้คุณ ได้ในลักษณะของ รายได้หรือผลประโยชน์ที่เรา พอใจ อาจจะมาถึงเรื่องของเอกสารสัญญาก็ได้ การติดต่อ นะ เพราะดาวพุธเนี่ยมันคือเรื่องเอกสารสัญญา ข่าวสารหรือว่ากิจกรรมบางอย่างอาจจะทำให้คุณประสบความสำเร็จ ถ้าเราลงลึกเข้าไปเนี่ยดาวพุธก็อยู่ที่24องศาราศีพฤศจิก9 กรกฎาคมอันนี้ก็ได้รับอิทธิพลของ ดาวเสาร์ก็คือ อาจจะมีเรื่องของการเดินทางการติดต่อที่ เฉพาะเจาะจงมาที่ตัวคุณทำให้คุณได้รายได้ผลประโยชน์ หรือจะเป็นเรื่องความรักก็คือ ความรักที่มีข้อจำกัดแต่พึงพอใจ นะ แล้วก็ เรามาดูตัวนี้ดาวทิพย์อพอลลอน อพอลลอนเนี่ยคือโชคทางการค้าวิทยาการ ในความหมายของดาวตัวนี้ ตอนนี้เนี่ย ดาวทิพย์อพอลลอนนี่เขาก็จะมาเจอกับ ดาวทิพย์เซอุสกับดาวทิพย์ตัวนี้ โพไซดอนแปลว่าปัญญา ตรงนี้เนี่ยในความหมายดวงยูเรเนียนเนี่ย สามารถแปลว่า เป็นผู้นำทางปัญญา สำหรับบุคคลหลายคน โดยเฉพาะสำหรับผู้ร่วมอาชีพ หรือผู้ร่วมงาน ผลงานสร้างสรรค์ใน ด้านการค้าหรือวิทยาการ ปัญญาสร้างสรรค์ คืออันนี้มันเป็นความหมายที่ดีนะ แปลว่าคุณมีโอกาสที่คุณจะมีเรื่องของความสำเร็จ ความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของงานคุณก็ได้ หรือว่ารายได้ผลประโยชน์ หรือคุณอาจจะแบบมี การเติบโตเกี่ยวกับ ผลประโยชน์หรือในเรื่องงานคุณ ถ้าเป็นเรื่องความรักเนี่ย คุณก็อาจจะแบบ มีคนเข้าใจคุณมากขึ้น คนที่เรา คุยอยู่คบอยู่ก็อาจจะแบบเข้าใจตัวเรา หรืออาจจะมีการพบเจอกัน คุณอาจจะมีความรู้สึกพึงพอใจ อันนี้ก็ ผมก็อ่านตามดาวเนี่ยแล้วก็มาขยายความ แล้วก็ เรามาดูจุดเจ้าตาย Ascendant Ascendant นี่คือสิ่งแวดล้อมรอบข้างตัวคุณ Ascendant นี่อยู่ที่ 15 องศาราศีสิงห์ 16 ลิปดานี้รับอิทธิพลของดาวศุกร์ ดาวศุกร์ก็คือดาวศุกร์ในราศี ตุลก็คือเรื่องของเงินรายได้ผลประโยชน์ เรื่องของความรักกิจกรรมที่เราพึงพอใจ แล้วก็มาทำมุม 90 องศากับจุดเจ้าตาเมอริเดียน เมอริเดียนนั่นคืออาชีพการงานตำแหน่ง แปลว่าอาชีพการงานตำแหน่งคุณอาจจะมีเรื่องของความสำเร็จ ความสำเร็จเกี่ยวอะไร เกี่ยวกับการเกิดก็คืออาจจะได้งานใหม่หรือว่า ผลประโยชน์ก้อนใหม่นะ จุดเมษนี่คือการเกิด แล้วก็ ทำมุม 135 องศากับ ตัวนี้ ดาว เนปจูน เนปจูนก็คือกิจกรรมที่อาจจะมีเรื่องของการติดต่อต่างประเทศ กิจกรรมที่การติดต่อทางโลกออนไลน์ กิจกรรมที่คุณอาจจะคิดว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้น แต่ถึงช่วงนั้นมีโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นและได้ผลประโยชน์ที่ดีที่เกิดขึ้นกับตัวของเรา นะ แล้วก็มาเจอกับ ดาวทิพย์แอมเมตอสศูนย์สีกับดาวทิพย์เซอุส ในความหมายเนี่ย ก็จะแปลว่า ในตำรานะตำราที่เขาแปลมาให้ ประสบสภาพที่มีการเปลี่ยนแปลง ไปเนื่องจากผู้อื่น หรือร่วมกับผู้อื่น ต้องปฏิบัติ ภารกิจ ใหม่ร่วมกับผู้อื่น หรือเนื่องจากผู้อื่น อันนี้หมายถึงว่า อย่างคำว่าจะต้องปฏิบัติภารกิจใหม่ร่วมกับผู้อื่น คุณอาจจะได้งานใหม่ก็ได้หรือคุณอาจจะได้ผลประโยชน์ก้อนใหม่ หรือคุณอาจจะมีกิจกรรมการสร้างสรรค์ที่ ดีขึ้น เพราะว่าอะไร เพราะว่าเซอุสแอดเมตอเนี่ย ในความหมายเนี่ยมันก็จะแปลได้ว่า ในตำรานะเขาจะแปลว่า การเกิดเริ่มแรกหรือครั้งแรก การเริ่มต้นเป็นสิ่งที่ยาก ลำบากก่อเป็นรูปตกแต่ง ขัดเกลา สร้างวัตถุดิบให้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา คือมันเป็นการสร้างสรรค์เนี่ย การสร้างสรรค์ที่มาจากวัตถุดิบก็คืออาจจะหมายถึงประสบการณ์คุณแอมเมตอเนี่ยแม้ว่าวัตถุดิบต้นตอที่คุณมีอยู่ คุณอาจจะมีเรื่องของ บางคนอาจจะมีสินค้าหรือการบริการที่คนอื่นไม่มีแต่คุณมี หรือบางคนอาจจะแบบมีประสบการณ์ที่คนอื่นทำแบบคุณไม่ได้แต่คุณมีความเก่งอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยต้องมาหาคุณ วันนี้เนี่ยเรามา เอา มารวมกันก็คือดาวทิพย์คิวปิโด ศูนย์องศากับดาวทิพย์อัปลอน center ตรงกลางเรียกศูนย์องศาภาษาอังกฤษจุด midpoint ตรงนี้มาเจอเลย ก็มาเจอกับจุดเมษศูนย์องศากับดาว จุดเจ้าตา Ascendant ตรงนี้ก็จะตีความหมายว่า ผูกพันร่วมกับผู้อื่น เนื่องมาจากความสัมพันธ์ทางครอบครัว ความพยายามมุ่งมั่น เป็นที่รู้จักกันใน วงกว้างใหญ่ เนื่องมาจากศิลปะวิทยาการ ศิลปะที่ผมบอกมันแปลว่าผลประโยชน์ แปลว่าความพึงพอใจคุณอาจจะได้เรื่องของเงินเรื่องความรักความสัมพันธ์ ที่เกิดขึ้น แล้วก็Ascendant ศูนย์สี่กับดาวเนปจูนก็คือ กิจกรรมที่เกี่ยวกับโลกออนไลน์ กิจกรรมที่คุณอาจจะคิดว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้น มันไม่น่าจะได้ละ คุณก็มีโอกาสที่คุณจะได้กลับคืนมา ทีนี้เรามาเอาสมการ 3 ตัว a บวก b ลบ c a ก็คือ ดาว ทิพย์คิวปิโด b ก็คือดาวทิพย์อพอลลอน C นี่ก็คือจุดเจ้าตา Ascendant ภาษาไทยเรียกจุดอิทธิพล ภาษา อังกฤษเรียก sensitive point ภาษาไทยเรียกจุดอิทธิพล ตรงนี้เนี่ย ก็มาเจอกับดาวเนปจูน แปลว่ากิจกรรมที่คุณอาจจะมีเรื่องของการติดต่อ ทางโลกออนไลน์หรือกิจกรรมที่คุณแบบ คิดว่ามันไม่เกิดขึ้น คุณมีโอกาสที่คุณจะเกิดขึ้น มีเรื่องของความสำเร็จที่ ทำให้คุณพึงพอใจ แล้วก็ มาเจอกับ Ascendant ศูนย์สี่กับ ดาวทิพย์ตัวนี้ โพไซดอนแปลว่าปัญญา ตรงนี้มันก็จะแปลว่า ในตำราสามารถแปลว่า ขยายขอบเขตของปัญญาความคิดให้กว้างขวางออกไปร่วมกับผู้อื่น เป็นหมู่คณะ อันนี้ก็จะแปลว่าเรื่องความสำเร็จไง ความสำเร็จที่เกิดขึ้น คุณอาจจะได้งานใหม่ หรือคุณอาจจะเจอคนรักที่คุณรู้สึกพึงพอใจ คือเป็นความหมายที่ดีนะ มันมีความหมายหนึ่งที่เขียนว่า อยู่ร่วมกับบุคคลที่ยึดมั่นปรัชญาชีวิตอย่างเดียวกัน ก็แปลว่า คุณจะเจอคนที่เข้าใจตัวคุณไงอาจจะหมายถึงลูกค้าคุณเจ้านายองค์กร หรือว่าคุณอาจจะทำงานออกมาสำเร็จ หรืออาจจะหมายถึงความรักความสัมพันธ์ที่คุณไปเจอกับคนที่เคมีตรงกัน แบบเนี้ย ก็ฟังหลายๆรอบแล้วครับ ก็ใครกดไลค์กด Subscribe ขอให้คุณประสบความสำเร็จการกดไลค์ทำให้คลิปผมคนเห็นมากขึ้นนะครับ ก็ฟังหลายๆรอบเป็น สมการที่ดีมาก ก็สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอให้พลังที่ดีครับสถิตอยู่ทุกๆคน ขอให้ทุกๆคนฝ่าฟันความเลวร้ายความยากลำบากไปได้ มีเงินเต็มกระเป๋า มีการงานที่มั่นคง มีสุขภาพที่แข็งแรง และมีความรักที่หวานชื่น แล้วกลับมาฟังคลิปผมดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับ งั้นแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ